สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานของตัวบอร์ด Raspberry Pi กันต่อนะครับวันนี้ก็จะพิเศษหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ในตัวของซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Box86 นะครับก็ไอโปรแกรมตัวนี้มันเป็นโปรแกรมอะไรนะครับผมก็ไอโปรแกรม Box86 นี้นะครับผมก็เป็นโปรแกรมที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถเปิดตัวโปรแกรมที่ติดตั้งบนเครื่อง PC เนี่ยไปรันบนบอร์ด Raspberry Pi ได้นะครับ ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่แปลงคำสั่งจากตัว Linux ที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปที่เป็นCPU พวก Intel AMD นะซึ่งเขาเรียกว่าโปร CPU x86 นะครับผมก็เขาจะแปลงคำสั่งตัวนั้นให้เป็นคำสั่งที่สามารถใช้งานบนบอร์ด Raspberry Pi ซึ่ง Raspberry Pi เนี่ยเขาใช้ CPU ที่มีโครงสร้างที่ชื่อว่า ARM นะครับผมก็ตัว ARM กับ x86 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็ในส่วนของ ARM กับ x86 เนี่ยก็ เราก็มีวิดีโออธิบายไปแล้วนะครับผมใครที่สนใจก็ลองย้อนกลับไปดูในวิดีโอเก่าได้นะครับผมแล้วก็ตัว Box86 เนี่ยอย่างที่บอกคือเรานำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ลงเป็นการลงโปรแกรมตัวนี้แล้วก็ลงโปรแกรม Wine นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงก็จะมาดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของตัว Box86 ว่ามันการพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอโปรแกรมตัวใหม่นะครับผมก็พัฒนาโดยทีมเดิมนะครับโดยมีโปรแกรมที่มีชื่อว่า Box64 นะครับผมก็อันนี้ก็การทำงานจะเหมือนกันกับ Box86 นะครับแต่สำหรับอันนี้มันสำหรับตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น 64 บิตนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งกันแล้วก็จะติดตั้งโปรแกรม Wine ทั้ง 32 บิตแล้วก็ 64 บิตเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานดูว่าอันไหนมันใช้งานดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมโอเคส่วนกระบวนการวิธีการต่างๆนะครับผมเอามาจากเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ของชุมชนที่เขาใช้ตัวระบบปฏิบัติการ Armbian นะครับผมก็ Armbian เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการที่ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กเหมือนกันแต่ไม่ใช่ Raspberry Pi นะก็จะเป็นพวกบอร์ดยี่ห้ออื่นๆนะครับพวกOrange Pi Banana Pi พวกหรือ Pi อื่นๆนะครับที่เขาทำมาเพื่อเลียนแบบนะตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับผมเขาจะนิยมใช้ตัว ระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นระบบที่ทำงานได้ดีตัวหนึ่งแล้วก็มีชุมชนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะครับผมก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามแล้วก็ค้นหาข้อมูลได้จากที่นี่นะครับผมก็เนื้อหาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมโอเค ในขั้นตอนการติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงกันเลยดีกว่านะเริ่มจากตัว Box86 นะครับผมก็วิธีการลงเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราใช้ตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น 64 บิตนะครับผมก็แต่ที่ต้องเป็น 64 บิตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลง Box64 กันนะครับแล้วก็ตัวบอร์ดของเราเป็น Raspberry Pi 4 นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีนะครับก็แนะนำให้ใช้ ตัวบอร์ด Raspberry Pi 4 ที่มีหน่วยความจำมากกว่า2 GB นะครับผมก็จะทำงานได้ดีนะโอเคก็เราจะมาเริ่มขั้นตอนในการตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมก็อันนี้เลยครับก็ทำตามเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็ทั้ง2บรรทัดเลยนะครับเราก็ติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้เข้าไปนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูเนี่ยครับผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนในการติดตั้งในตัวของโปรแกรม Box86 แล้วก็โปรแกรม Box64 นะครับผมก็ซึ่งในตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเราใช้บอร์ด Raspberry Pi เนี่ยในเว็บไซต์ของผู้พัฒนาของโปรแกรมทั้ง Box86 แล้วก็ Box64 เนี่ยเขามีวิธีการสำหรับตัวบอร์ด Raspberry Pi ให้แล้วนะครับผมก็นี่เลยครับ for Raspberry Pi 64 bit OS นะครับก็เขาบอกไว้สำหรับตัวของPi 4 นะครับผมก็สำหรับ Pi รุ่นอื่นๆนะครับก็แนะนำให้เป็นข้างบนนี้นะครับผมก็เข้าใจว่าเป็นพวก Pi 2หรือ3เนี่ยน่าจะใช้กับระบบที่เป็น32 บิตมากกว่านะครับจะไม่ใช้ 64 บิตนะโอเคนะผมก็ในวิธีการตรงนี้เนี่ยเขาก็แนะนำให้ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้นะซึ่งเรา ได้ติดตั้งไปใน step ของหน้าเว็บตัวนี้ไปเรียบร้อยเนี่ยใช่เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะโอเคแล้วเราก็ทำตามนี้เลยนะครับผมก็คัดลอกแล้วก็ทำตามมันทีละบรรทัดนะครับผมก็มันจะได้ทำงานได้นี่ครับเสร็จแล้วเราก็เลยครับเนี่ยก็ไปทีละบรรทัดเลย โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Box86 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะรู้ได้ไงว่าโปรแกรมมันทำงานได้แล้วนะครับเราก็พิมพ์คำสั่งไปเลยครับ Box86 นี่ครับมันก็จะขึ้นอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น option ของตัวโปรแกรม Box86 เขานะครับผมก็ในส่วนของ Box86 ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงโปรแกรมในส่วนของ Box64 นะครับผมก็ในตัวของ Box64 เนี่ยเขาก็จะมีวิธีลงครับอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผม compiling installation นะครับผมก็มันก็จะพามาที่หน้านี้ในตัวของ Box64 เนี่ยคือหลักการทำงานเนี่ยก็จะเหมือนกับ Box86 เลยนะครับแต่ว่าเขาต้องใช้กับตัวระบบปฏิบัติการแล้วก็ CPU ที่เป็น 64 บิตเท่านั้นนะครับถ้าเครื่องบอร์ด Raspberry Pi ของเราถึงแม้จะรองรับในตัวของ 64 บิตก็ตามแต่ตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น Raspberry Pi OS เนี่ยจะต้องเป็น 64 บิตด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ 64 บิตมันจะไม่สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ลงไปได้นะครับในส่วนของโปรแกรมตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็เขาก็อธิบายจะชัดเจนนะครับก็ในส่วนของตัวระบบที่เป็น 32 บิตนะครับผมก็แน่นอนว่าตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันรองรับตัวโปรแกรม Linux ที่เป็น 64 บิตนะก็ยังไม่สามารถที่จะทำงานข้ามกันระหว่าง 64 บิตกับ 32 บิตได้นะครับผมก็จริงๆ 32 บิตก็เขาก็มี Box86 นะครับคือเวลามันทำงานเนี่ยมันก็ทำงานข้ามกันได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเราก็ในส่วนของโปรแกรม Steam นะครับผม Steam เนี่ยเขาก็ตัวแอปของเขาจะมีทั้งแบบ 32 บิตแล้วก็ 64 บิตอยู่ในโปรแกรมตัวเดียวกันนะครับ ก็ในตัวโปรแกรมหลักเนี่ยก็ใช้ตัว Box86 นะครับแล้วก็จะมี 64 บิตที่เป็น Server Binary นะครับผมก็จริงๆแล้วนะมันจะมีปัญหาในเรื่องของตัวไอตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่นะครับผมก็เลยบอกว่างั้นก็ตอนนี้เนี่ยคือก็ยัง Steam เนี่ยก็ยังไม่สามารถลงบนตัวของ Box64 ได้นะครับ แล้วก็ในตัวของ WINE นะครับผมเป็นโปรแกรมที่แปลงคำสั่งของตัวโปรแกรมของ Windows เนี่ยมาลงบน Linux เนี่ยก็รองรับในส่วนของ Box64 ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะต้องมีฟังก์ชันเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันทำงานในระบบ 64 บิตนะครับผมแล้วก็ Vulkan อะไรต่างๆ ก็เป็นต้องลงที่ driver ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับผมก็อันนี้ก็เขาก็มีอธิบายแล้วด้วยนะครับผมก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมมาในส่วนการติดตั้งเนี่ยเขาจะมีในส่วนที่ว่าการ compile นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะรองรับ CPU ที่เป็น 64 บิตเท่านั้นนะครับก็จะมี RK 3399 Rockchip นะแล้วก็ Pi 4นะครับแล้วก็มี Tegra X1 แล้วก็ Snapdragon 845 ด้วยนะครับไอตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเราสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีนี่ของ M1 ด้วยก็อันนี้สำหรับทดสอบของตัวนะเข้ากับตัวเครื่อง Mac ที่เป็น CPU M1 นะแล้วก็ตัว CPU ARM 64 บิตตัวอื่นก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมี CPU อื่นๆ ที่ไม่ใช่ CPU ตระกูล ARM ด้วยก็มี Luart นะแล้วก็ RISC-V ก็รองรับด้วยนะครับผมเขาก็มีนี่คำสั่งต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยหาตัวบอร์ด RISC-V มาลองได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะอาจจะมาลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วก็ Power PC 64 บิตโอ้ยังมีเลยนะครับผม อันนี้ก็เก่าแล้วโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของโปรแกรม Box 64 เดี๋ยวก็วิธีการลงก็นี่เลยครับ เหมือนกันกับตัวของโปรแกรม Box 86 เลยนะครับผมก็ทำตามทีละบรรทัดไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Box 64 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับผมก็โอเคนะโปรแกรม Box 64 ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบิวแบบเดียวกันเลยนะในขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวโปรแกรม WINE นะครับผมก็ในเว็บไซต์ของ Armbian เนี่ยเขาก็มีขั้นตอนในการลงอยู่นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันด้วยกันก็คือจะเป็นเวอร์ชัน 5.21 กับ 6.02 นะครับผมแนะนำให้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ทำแบบเดิมนะครับผม copy วางในไปวางใน terminal แล้วก็ทีละคำสั่งนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้นะครับผมในขั้นตอนนี้ผมไม่ขอทำให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าในขั้นตอนนี้คือผมทำไว้แล้วนะเมื่อเราทำตามขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะได้โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า WINE นะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยเป็น bin lib lib64 share นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ใช้คำสั่งตามนี้เลยนะครับผมก็ นี่ทั้งหมด5คำสั่งนี้ครับผมก็ใช้งานเพียงเท่านี้เนี่ยตัวโปรแกรม Wine ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะครับโปรแกรม Wine นี่ครับผมก็จะขึ้น Box86 ขึ้นมาแล้วก็มีโปรแกรม Wine ก็ทำงานได้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับผมก็เราต้องตั้งค่าในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมก็นี่ครับก็เพิ่มเข้าไปครับอันนี้เนี่ยคือผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วมันก็ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมในการทำงานนี่ครับถ้าเป็น Wine นะครับผมก็สามารถทำงานได้นะนี่ครับผมถ้าโปรแกรมมันทำงานเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาเราจะตั้งค่าตัวของโปรแกรม Wine นั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอันนี้เป็น เวอร์ชัน64 บิตนะครับผมก็เดี๋ยวเราเปิดดูนี่นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้แบบเดียวกันนะครับผมก็ในส่วนของ Windows Version เนี่ยผมแนะนำให้เป็น Windows 10 ไปเลยนะครับผมจะได้การติดตั้งมันจะได้ไม่มีปัญหานะโอเคนะครับผมก็2 step นี้ก็ผ่านไปนะครับผมแล้วก็ step นี้นะครับทำงานยังไงนะครับผมก็ให้มาที่โปรแกรมเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับผมก็จะมีประมาณนี้เราก็กด Ctrl H ขึ้นมานะครับผมให้หาไฟล์คำว่า bashrc นะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็เปิด text editor ขึ้นมานะครับผมให้เปิดไฟล์ขึ้นมาไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะแล้วก็เราก็เพิ่มนี่ครับบรรทัดนี้เข้าไปในบรรทัดตรงนี้ครับเข้าไปในส่วนของต่อท้ายตรงนี้นะครับในส่วนอื่นเราไม่ต้องไปแก้มันนะตอนนี้เป็นแล้วนะครับแล้วก็ step ต่อไปนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องทำเราทำส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็สักcopy ทีละบรรทัดเหมือนกันนะครับผมก็ค่อยๆทำทีละบรรทัดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งในการติดตั้งตัวที่เป็นแพ็กเกจหลักนะครับของตัวโปรแกรม Wine นะผม Wine Trick เนี่ยก็เราสามารถที่จะเปิดได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าโปรแกรมมันหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับผมก็อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Wine Trick นะครับผมก็เราสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชัน ติดตั้งพวกโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะสามารถติดตั้งผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับผมอันนี้เขาก็ทำมาใช้ได้นะครับผมโอเคก็ในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม Wine นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็กระบวนการทั้งหมดนะครับก็เราก็จะสรุปมาไปแล้วก็ลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับในการติดตั้งทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง Box86 แล้วก็ Box64 นะครับแล้วก็มีโปรแกรม Wine ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับผมต่อมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับผมก็ในตอนนี้เนี่ยคือผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันไปบางส่วนแล้วนะครับผมก็จะมาอธิบายว่าโปรแกรมตัวไหนมันใช้งานได้ไม่ได้นะครับผมเราก็ ในตัวของตัวที่เป็นเดสก์ท็อปตัวนี้เนี่ยถ้ามันเกิด error หรือมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ให้ แนะนำนะครับให้ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Play on Linux นะครับผมก็ใช้คำสั่งตั้งได้เลยนะครับ sudo apt install แล้วก็ play on Linux นะครับเราจะติดตั้งเลย ซึ่งไอตัว Play on Linux เนี่ยมันก็จะติดตั้งพวก ตัวที่เรียกว่า library นะครับอะไรต่างๆนะเข้ามาตั้งให้เรานะครับเราก็ลองอีกครั้งหนึ่งว่ามันสามารถที่จะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ โดยตัว Play on Linux เนี่ยมันจะอยู่ในหมวด Accessory นะครับผม Play on Linux มันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ตัวโปรแกรม Play on Linux นะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ เป็นโปรแกรมช่วยในการติดตั้งแอปพลิเคชันของ Windows นะครับลงไปในตัวระบบ Linux นะครับผมก็ในตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยผมก็ได้เคยทำในตัวของวิดีโอนะครับที่พูดถึงตัว Play on Linux มาแล้วนะครับผมใครที่สนใจก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับอันนี้ก็ในวิดีโอนี้เราไม่พูดถึงโปรแกรมตัวนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าโปรแกรมตัวนี้มันใช้งานได้นะครับแล้วก็ในตัว นี้เนี่ยมันมองเห็นแค่32 บิตเท่านั้นนะครับผมนี่อันเนี้ยที่เรา ทดลองเล่นให้ดูนะครับผมก็สามารถติดตั้งได้นะครับก็ใช้โปรแกรม WINE เวอร์ชันล่าสุดตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่ามันมีแค่เวอร์ชันเดียวคือ x86 หรือ 32 บิตเท่านั้นนะตัว 64 บิตเขาไม่มาด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็ Play on Linux ก็จบไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรละแล้วก็อันนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเข้าไปทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมก็ตัวที่สามารถใช้งานได้เลยนะก็จะเป็นตัวนี้ครับ Notepad++ นะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้นะครับซึ่งในขณะที่เปิดเนี่ยมันจะต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีการทำงานแปลงคำสั่งทั้งหมด 2 รอบนะครับมันก็เลยทำให้การเปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงแต่เปิดได้นะครับผมอันนี้โปรแกรม Notepad++ ทำงานนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วก็โปรแกรมWinSCP นะครับผมก็ลักษณะเดียวกันนะคือก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนี่ครับอันนี้เป็นโปรแกรมWinSCP นะครับผมก็อันนี้เอาไว้สำหรับพวกจัดการรีโมทของตัว Raspberry Pi อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ได้นะครับก็โอเคนะครับก็โปรแกรมทั้ง 2 ตัวก็มีเท่านี้ครับส่วนโปรแกรม Line นะครับผมก็ได้ทดสอบลงแล้วปรากฏว่ามันเปิดไม่ขึ้นนะครับผมก็ไม่ขึ้นไอ้ฟ้องอะไรขึ้นมานะครับมันก็เปิดแล้วก็เงียบไปเลยอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวโปรแกรม Box 64 แล้วก็ Y 64 บิตเนี่ยสามารถเปิดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cinebench R15 ได้นะครับผมนี่ครับผมก็โปรแกรม Cinebench R15 ก็กำลังเปิดอยู่นะครับผมนี่ครับผมก็เปิดขึ้นมาแล้วครับผมก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องไอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็มันปกติของมันนะในวิดีโอนี้เนี่ยเราไม่ขอกด test CPU ให้ดูนะครับแต่เราได้ทำการทดสอบตัว CPU ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูอันนี้นะครับผมก็เป็นค่าที่ผมได้ทำการทดลองเปิดทดสอบไปให้แล้วนะครับก็ได้ค่าประมาณนี้นะครับผม 44 CB นะครับผมก็เร็วไหมหรือมันดีไหมอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็อันนี้เอามาทดสอบให้ดูนะประมาณนี้นะครับสำหรับในการทดสอบของตัวโปรแกรม Cinebench R15 นะครับครับผมโอเคนะแล้วก็ตัวโปรแกรมอื่นๆที่ผมได้ทดลองก็จะมีโปรแกรม CPU-Z นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอกโปรแกรมที่บอกว่าเครื่องนี้ใช้ CPU อะไรเมนบอร์ดรุ่นไหนอะไรยังไง ก็อันนี้ผมลองแล้วมันก็ค้างนะครับที่ขึ้นหน้าจอไอ้ CPU-Z นะครับมันก็ไปต่อไม่ได้ก็โปรแกรมตัวนี้ก็เลยไม่ผ่านนะครับผม สำหรับบางคนนะครับที่ลงโปรแกรม Box86 Box64 ไปแล้วว่าปรากฏว่าตัวโปรแกรมมันไม่ทำงานมัน Error Segmentation Fault หรืออะไรพวกนี้เรามีวิธีแก้ไขเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมก็วิธีการก็ไม่ยากมากนะครับผมก็ใช้เพียงคำสั่งเดียวนะครับผมก็คือคำสั่งตัวนี้นะครับผม System Control Restart System D นะครับตัวนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นคำสั่งเดียวกันกับตอนที่เราติดตั้งไอตัวของโปรแกรม Box86 กับ Box64 นั่นเองนะครับผมก็เมื่อเราสั่งตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยก็เราลองเปิดอีกครั้งหนึ่งว่ามันเปิดได้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าเท่าที่ลองใช้งานดูมาเนี่ยก็เมื่อเราใช้คำสั่งตัวนี้ปุ๊บมันก็สามารถกลับมาใช้งานต่อได้นะครับผมก็สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วลงไปแล้วมันเปิดไม่ขึ้นนะครับผมก็ลองใช้คำสั่งนี้ดูนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็น ในเว็บไซต์หนึ่งนะที่เขาทำการทดสอบตัวโปรแกรม Box86 Box64 เมื่อเทียบกันกับซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับผมแล้วก็เทียบกันกับRosetta 2 ที่เป็นโปรแกรมแปลงคำสั่งที่ใช้งานอยู่บนเครื่อง Mac ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเขาก็มีการเปรียบเทียบนะครับโดยใช้โปรแกรม QEMU นะครับผมอันนี้จะเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับพวก VMware VirtualBox อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โปรแกรม Flex นะครับผมก็ Flex เนี่ยจะมีการทำงานเหมือนกับ Box86 กับ Box64 นะครับแต่เขามีโปรแกรมเพียงแค่ตัวเดียวก็รองรับทั้ง x86 แล้วก็ 64 บิตเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่เปิดขึ้นมาตรงรุ่นกันกับตัว CPU โดยตรงเลยนะครับผมก็อันนี้เขาก็วัดประสิทธิภาพออกมาด้วยโปรแกรมต่างๆที่เขามีนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมตัวบีบอัดในตัวของไฟล์ zip อะไรต่างๆนะครับผมก็จะเมื่อตัวที่เป็นโปรแกรมแปลงด้วยกันเนี่ยตัวโปรแกรม Box86 กับ Box64 มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับผมห่างจากโปรแกรม Flex แล้วก็การใช้ VM อยู่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็แต่ว่ายังคงห่างชั้นอยู่กับตัวที่เป็นแบบตรงรุ่น CPU โดยตรงนะครับผมซึ่งโปรแกรมอื่นๆก็มีพฤติกรรมเดียวกันนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเกมนะในตัว QEMU นี้เปิดไม่ได้เลยนะ error ในส่วนอันนี้ก็สามารถเปิดได้แต่ก็ประสิทธิภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่เขาก็สรุปมาให้ดูกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทดลอง ตัวของเกมด้วยนะครับเกมWorld of Goo อันนี้โหโปรแกรมเกมอย่างเก่าเลยนะก็ในส่วนของโปรแกรม Box เนี่ยก็ให้เฟรมที่เรียกว่าพอเล่นได้นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ก็ยังเหนือชั้นกว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับผมอันนี้ครับ Cinebench R15 นะครับผมที่ผมทดสอบกับโปรแกรม WINE นะอันนั้นที่ผมลองก็ได้ 44 นะก็ใกล้เคียงกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คืออันนี้เขาได้ทำการลง Linux ที่ลงบนเครื่อง Macintosh นะครับเครื่อง Mac ที่เป็น CPU M1 นะครับผมก็เขาก็ได้ประสิทธิภาพที่เรียกว่าใกล้เคียงกับตัวที่เป็น Mac OS ของ Apple เองนะครับผมก็แน่นอนนะว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันสู้ของ Mac เองเขาไม่ได้เพราะว่าเขาทำระบบมาตรงรุ่นกันกับ CPU ของเขานะครับผมอันนี้เป็นแค่แบบทำมาเหมือนเลียนแบบอะไรแค่นั้นเองก็ประสิทธิภาพก็ถูกลดทอนลงไปแต่ก็ใกล้เคียงนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพโดยรวมนะครับของตัวของ โปรแกรม Box86 กับ Box64 นะครับผมก็อันนี้ก็มีการทดสอบเล็กๆน้อยๆให้ดูกันนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ลองไปปรับใช้ดูละกันนะครับผมว่ามันสามารถใช้งานกับตัวซอฟต์แวร์ของตัวเองหรือเปล่าอะไรอันนี้ก็ลองไปใช้งานกันเองแล้วกันนะครับผมในการติดตั้งอะไรต่างๆเว็บลิงก์อะไรทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็คนที่สนใจก็ไปเปิดดูได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับโอเคก็สำหรับในรายการ Country Show ครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ